ถ้าพูดถึงเรื่องของ MIS นะครับ มันก็ย่อมาจากภาษาอังกฤษนะฮะ ย่อมาจาก Minimally Invasive Surgery นะครับ หรือถ้าเราเรียกกันง่ายๆในภาษาไทยก็คือ การผ่าตัดเพื่อให้คนไข้เจ็บตัวน้อยที่สุดนะครับ การผ่าตัดวิธีนี้เนี่ยนะครับ เราจะใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่นะครับ เข้ามาเพื่อช่วยรักษาคนไข้ให้มีความปลอดภัยแม่นยำสูงนะครับ ร่วมกับความชำนาญและความสามารถของศัลยแพทย์ที่จบทางด้านการผ่าตัดด้านนี้โดยตรงนะครับ ทั้งสองอย่างเนี่ยเข้ามาร่วมกันก็เกิดประสิทธิภาพที่ดีที่สุด เพื่อการรักษาคนไข้ให้มีความปลอดภัยและแม่นยำสูงสุด แผลเล็กเจ็บน้อยนะครับ คนไข้ฟื้นตัวไวกลับไปทำงานได้เร็วขึ้น สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเพราะว่าเราลงแผลเนี่ยในขนาดเล็ก เพราะฉะนั้นเนี่ย เราไม่ได้ทำลายเนื้อเยื่อต่างๆนะครับ เยอะมากนะครับ ในปัจจุบันเนี่ยของโรงพยาบาลเราเนี่ยเราก็จะมีศัลยแพทย์เฉพาะทางทุกสาขานะครับที่ทำการผ่าตัดโดยการผ่านกล้องนะครับเพื่อรักษาคนไข้ เราได้ใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยในการที่จะมารักษาคนไข้นะครับเพื่อมาตอบโจทย์ในเรื่องของการผ่าตัดผ่านกล้องให้มีประสิทธิภาพที่สูงที่สุดนะครับแต่เหนือสิ่งอื่นใดนะครับ ผมคิดว่าความรู้ความเข้าใจของคนไข้นะครับเป็นสิ่งที่สำคัญ ผมอยากให้คนไข้เนี่ยเข้าใจและไปศึกษาทางอินเทอร์เน็ต โดยที่ทางโรงพยาบาลเราเนี่ยมีสื่อเยอะแยะนะครับเรื่องของการรักษาโดยวิธีการต่างๆ หรือแม้กระทั่งการติดต่อเข้ามานะครับทางโรงพยาบาลเราปัจจุบันก็จะมีเทคโนโลยี telemedicine นะครับหรือการที่คนไข้เนี่ยสามารถสื่อสารทางวิดีโอคอลนะครับเพื่อคุยกับแพทย์โดยตรงนะครับเพื่อเป็นการตัดสินใจเบื้องต้นก่อนที่จะเดินทางมาพบแพทย์ได้นะครับมีอะไรสงสัยก็สามารถทำนัดและปรึกษาผ่านทาง telemed มาได้โดยตรงนะครับ